ผมก็อยากจะหนุนใจพี่น้องที่อาจจะรู้สึกตกใจกลัวเมื่อได้ยินคำสอนหรือคำเทศนาต่างๆเกี่ยวกับการเสด็จกลับมาของพระเยซูผมคิดว่าอาจจะมีพี่น้องบางคนที่กำลังวิตกกังวลกับเรื่องยุคสุดท้าย ที่จริงแล้วนะครับไม่มีใครทราบว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมาเมื่อไหร่แต่ที่แน่ๆนะครับคือถ้าเราเป็นบ่าวที่ซื่อสัตย์อย่างที่เราเห็นในคำอุปมาของพระเยซูเนี่ยเราจะพร้อมเมื่อเจ้านายของเราเสด็จกลับมามันไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่เราอาจจะคิดศึกษาพระคำของพระองค์เชื่อฟังคำสั่งสอนของพระเยซูทำสิ่งที่พระอาจารย์ของเราสั่งให้ทำก็พอนะครับเราไม่ต้องกังวลในเรื่องรายละเอียดของเวลาที่พระเยซูจะกลับมาให้เราดำเนินชีวิตด้วยการเชื่อฟังพระเยซูวันนี้ก็พอครับ ถ้าเราใช้ชีวิตเพื่อพระเยซูวันนี้พรุ่งนี้และทุกๆวัน เราก็จะพร้อมเมื่อพระองค์เสด็จกลับมานะครับไม่ต้องกลัวพระเยซูสอนให้เรารักษาคำสั่งสอนของพระองค์ถ้าเราเชื่อฟังพระองค์ถ้าเราตั้งชีวิตของเราไว้บนพระคำของพระองค์แล้วทำตามโดยพระคุณของพระเจ้าเนี่ยเรากำลังมาถูกทางนะครับให้เราจับตามองที่พระเยซูจับตามองที่ไม้กางเขนพึ่งพาในพระคริสต์ต่อไปไม่หันซ้ายหันขวา เชื่อฟังพระองค์โดยพระคุณของพระองค์ต่อไปขอพระเจ้าอวยพรนะครับพี่น้อง